ใครที่หารถตู้เดินสายอยู่นะครับพี่ โอ้โห วันนี้ผมจัดให้เลยครับ แบงค์10หนึ่งใบกับรถตู้ VIP แบบนี้ครับ เป็นตัวปี 17 นะครับ Toyota Commuter นะครับ โอ้โห รถของเรานะครับ รับประกันบอดี้ ไม่มีชน ไม่มีคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับใหม่ครับ ออกใหม่ล้านกว่าบาทครับ วันนี้มาหาผมไม่ถึงล้านแถมแต่ง VIP ให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในหน่อยว่าแต่งเยอะแค่ไหน โอ้ย บางคนบอกว่า อุ้ย ราคานี้แต่งนิดเดียวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งอะไรให้บ้างนะครับพี่ โอ้โห เข้ามานี่ว้าวเลยนะครับ ซื้อไปทีเดียวจบ ไม่ต้องไปทำเพิ่มชุดแต่งชุดนี้แต่งมาให้หมดเกือบเกือบ300,000นะครับพี่ แต่ว่าลูกค้าวันนี้ไม่ต้องเสียสักบาทครับ แค่ถือแบงค์10มาหาผมแบบนี้นะครับ ได้รถตู้แบบนี้ VIP พร้อมรับงานได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับ ออกได้ทุกอาชีพ ถือแค่แบงค์10มา แลกแสนกับผมครับ ช่วยดาวน์ไปถึง 100,000 บาท คันนี้เหลือเป็นแค่ 800,000 กว่าบาทนะ ออกไปล้านกว่าบาทครับ 800,000นี่คือแถมชุดแต่งให้ด้วยนะครับ ที่อื่นไม่รู้เป็นไงครับ ที่นี่สามเหลี่ยมออโต้ต้องแต่งหนักจัดเต็มให้ลูกค้านะครับ ใครสนใจผมให้แค่ 4 สิทธิ์แรกเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เลข 4 เข้ามาครับ ถือแบงค์10มา จัดไปครับลดให้ 100,000 แอดไลน์มาที่ @222a หรือโทรมาที่ 095 198 9916 ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ